นานทีจะได้เห็นนักแสดงชั้นครูพ่อรองเค้ามูลคดีนะคะ ออกอีเวนต์แบบนี้ แต่ก็เป็นเพราะเป็นงานใหญ่ของลูกหลานคนสนิทค่ะ พี่เอศุภชัยชวนมา พ่อรองก็เลยอะตกปากรับคำละกัน ไปออกบูธร่วมกิจกรรมงานแฟร์ขายของกลางห้าง ที่นักปั้นคนดังเขาเป็นโต้โผค่ะ งานนี้พ่อรองเลยนำหมี่กรอบสูตรเด็ดของพี่สาว ใส่กระเทียมดองนะคะ เป็นกระเทียมดองโซซอยค่ะ โรยด้วยหน้าชูรสชูกลิ่นนะคะ จนเป็นของโปรดประจำครอบครัวเค้ามูลคดี งานนี้คงคู่มากับลูกสาวพี่ยุ้ยปัทมวัน ที่มารับบทพ่อค้าแม่ค้าชั่วคราวสำหรับพ่อรองถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศนอกกองถ่ายบ้างนะคะ เพราะว่าในวัยใกล้เลขแปดของนักแสดงรุ่นใหญ่ ไม่เคยห่างกองหนังกองละครเลย ที่ถ่ายไว้อย่างน้อยก็มีถึงสามเรื่องนะคะ ปีนี้ แล้วก็ยังไม่รับงานพากย์เสียงที่เป็นอีกงานสร้างชื่อตั้งแต่วัยหนุ่ม นี่ขนาดยังไม่นับรวมนะคุณผู้ชมถ้านับรวมอีกเยอะเลยทีเดียว ซึ่งพี่ยุ้ยลูกสาวก็มีห่วงบ้างค่ะ แต่ก็รู้ว่าเป็นงานที่พ่อไม่ยอมทิ้งง่ายๆแน่นอน
มันก็เพลินนะ มีผู้คนมาทักทายมาอุดหนุนกันดีมันก็สนุกไปอีกแบบ
ถือว่านานๆได้ออกมาเป็นแบบลักษณะอีเวนต์อย่างนี้ไหมคะสำหรับพ่อรอง
นานๆออกมาทีว่าปกติพ่อจะไม่ค่อยออกไปไหน มันจริงๆก็ มันก็มาเรื่อยๆนะจะว่าน้อยมันก็ไม่น้อยจะว่ามากมันก็ไม่มากอ่ะแต่มันมาเรื่อยๆ
แต่นี่ไม่ค่อยอยากให้แบบ ไม่ค่อยอยากให้ออกไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นห่วงเพราะว่าเวลาเดิน ก็กลัวแบบล้มอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเหมือนแบบพอคุณพ่อทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วคุณพ่อจะชอบกับการที่เวลาออกไปทำงานแล้วคุณพ่อมีความสุขกับการที่ได้ได้ทำงานได้เจอคน
ได้เจอเจอคนโน้นคนนี้แล้วมันสนุกอ่ะเพราะชีวิตพ่อเกิดมาเพื่อทำงาน
ใช่ค่ะ
พ่อรองไม่เคยหยุดเลยเนาะ
ไม่เคยเบื่อไม่เคยอะไรเลยจริงๆ
ร่วมงานแฟร์แม้มาเฉพาะกิจนะคะ แต่ก็เห็นภาพค่ะ ว่าลูกหลานพี่น้องในวงการบันเทิงยุคนี้ต้องมีอาชีพเสริมกันจริงจังแล้ว แม้แต่พี่ยุ้ยปัทมวันนะคะ ก็มีบ้าง ขายเสื้อผ้าอยู่ในแอปดัง บอกว่าทำเอาสนุก อยากแชร์ว่าใส่อะไรแล้วสวยใส่อะไรแล้วดีนะคะ ขณะที่พ่อรองที่ผ่านมาหลายยุคก็มองว่าภาพความไม่แน่นอนของวงการบันเทิงช่วงนี้เนี่ยเป็นเหมือนวัฏจักรจริงๆล่ะค่ะ
ของอะไรทุกอย่างอ่ะเมื่อมันมีรุ่งมันก็ต้องมีลดลงมันก็อย่างนี้แหละเราต้องทำต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีที่สุดอย่างพ่อรองเนี่ยยังโชคดีเพราะละครไม่ได้ถ่ายก็ไปพากย์หนังไปนั่งพากย์หนังอ้าววันไหนพากย์หนังว่างเขาก็มาตามไปทอขายของ มันก็ยังเคมันก็ยังยังเพลินอ่ะ
ถึงแม้วงการบันเทิงจะยังดีอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย การที่มีอาชีพอะไรสำรองไว้อะมันก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
แต่ว่านะตอนนี้มันภาพมันอาจจะชัดขึ้น ว่า คนที่แบบอาจจะคิดว่าจะทำหรือจะไม่ทำอ่ะมันอาจจะต้องเริ่มลงมือทำแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสำหรับยุ้ยยุ้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็จำเป็นที่เราจะต้องทำอะไรไปสักอย่างอะไรเงี้ยเพื่อความมั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ถูกต้อง
งานมีมาไม่ขาดมือก็จริงนะคะ แต่ลูกสาวก็บอกว่าต้องขอเลือกบทให้คุณพ่อนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าอย่างงานพากย์เนี่ยก็ขอแบบไม่ผาดโผนไม่ใช้พลังเยอะนะคะ เช่นบทพระที่พ่อรองเขาบอกว่าช่วงนี้มีเข้ามาเยอะจริงๆล่ะค่ะ